ครับวันนี้จะมาอธิบายวิธีเอ่อไม่วิธีเขาเรียกว่า ตัวหน้าตากล่องนะฮะกล่อง e 85 ราคา 2,800 P box นะว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ก็คือนี่คือตัวตัวกล่องตัว ปรับ น้ำมันนะฮะปรับได้ทั้งเพิ่มแล้วก็ลดน้ำมัน วิธีการต่อก็ต่อไม่ยากครับเพราะมีสายไฟอยู่สี่เส้น
ชนะคนเดียว
สายไฟให้ดู
ชนะคนเดียวแบบบังเอิญบังเอิญ
สี่เส้น นะครับ มีเส้นสีน้ำเงินสีเหลืองคือเส้นสัญญาณสีแดงกับสีดำคือเส้น ไฟแล้วก็ กาวนะครับ
สายใหญ่
วิธีการต่อก็ไม่ยากครับ
คนใหญ่
ตัดออกแล้วก็ต่อคอมครับ
บ้านของข้าหลังใหญ่
ระหว่างเซนเซอร์ก็คือ
อยู่ใต้เขาเหลียงซาน
map เซนเซอร์หรือ ตัว Airflow Sensor ครับ
เหลียงซาน
สีเหลืองเนี่ย
ข้าเอง
จะไปที่ จะไปที่ตัวของเซนเซอร์นะฮะ
สบายได้
ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยจะวิ่งเข้ากล่อง
ลูก
เวลาตัดออกก็ตัดขาดปุ๊บก็ต่อซ้ายต่อขวาเลย
จะรวย
ก็คือ ฝั่งเหลืองก็ไปเซนเซอร์แล้วก็ฝั่งสีน้ำเงินวิ่งเข้ากล่องนะครับแล้วก็แดงก็ไฟ นะครับแล้วก็ดำก็เป็นกาวนะฮะเป็นไปได้
สมัยเด็กน่ะเคยจับหมูป่า
ต่อผ่านสวิตช์อย่าต่อ
แต่พ่อข้าปล่อยมันเฉยเลยเพราะหมูมันดันเพ้อแจกไล่พ่อ
ตรงกับแบตเตอรี่นะฮะเพราะว่ากล่องจะทำงานตลอดเวลานะครับ
เจ้าท้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ
วิธีการใช้งานก็
ไม่ตอบแน่อ๋อ
ไม่ยากนะครับ
เอ้ยหมูเหมยก็ด้วยนะ
นะครับอันนี้ก็คือปิดกล่อง
ว่าเจ้าเป็นชีวิตของข้าแล้วเอ้ยเฮ้ย
นะฮะ
เฮ้ย
คือถ้าจะเพิ่มน้ำมันเนี่ยให้
บาดแผลจะไม่ถึงตายหรอกนะถึงจะเสียเลือดเยอะไปหน่อยก็เถอะนะ
ให้ปรับ ปรับฝั่งนี้นะครับปรับฝั่งนี้ก่อนไว้ประมาณ
ต้องนี่เลย
ประมาณเก้านาฬิกา
ยามหาบำบัดสูตรตาช่างข้างบ้านเราต้องผสมกับยาสำคัญ
นะ เก้านาฬิกาหรือสิบเอ็ดนาฬิกาก็ได้นะฮะจากจากจากค่าเดิมก็คือศูนย์
น้ำจระเข้ ไม่รอดก็มอบละมึง
แล้วส่วนฝั่งนี้บิดอยู่ขวาสุดเลยก็คือปิดกล่อง
เจ็บหรือเปล่าเนี่ย โอ้
ต้องการจะเพิ่มน้ำมันก็
แล้วทีนี้เจ็บแน่นอนโบะละ
ปรับทีละขีดทีละขีดจนกว่าเครื่องยนต์จะพอนะฮะ
ชั่วข้าเลย
แต่ ข้อแนะนำจากผู้ใช้หลายๆคนแล้วก็ตัวผมนะ
เจ้าน่ะห้ามตาย
ก็คือ
ต้องอยู่เป็นเพื่อนข้าห้ามเถียงด้วยนะ
ไม่เกินเก้านาฬิกาแล้วก็ บ่ายสองเนี่ยไม่เกินเนี่ย คิดว่าถ้าบ่ายสองเนี่ยน้ำมันท่วมแน่นอนครับยังไงก็
อือ
ฝากกล่องด้วยเดี๋ยวกลับมา
กระแสแล้วนะ
อัพกันต่อครับ
จะเกาไม่